นะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีมากเลยนะครับที่เราจะได้มาเจอกันในไลฟ์สดนะครับครั้งนี้ซึ่งครั้งนี้นะครับที่ผมนำมาไลฟ์สดเนี่ย นะครับเนื่องจากมี งานประจำปีของหลวงปู่ปานนะครับ หลวงปู่ปานที่คลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับหรือที่จะรู้จักกันในนามของวัดบางเหี้ยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ได้มีการ แห่นะครับ แห่หลวงปู่ปานเนี่ยใน เขาเรียกว่า ทางน้ำนะทางน้ำไปแล้วตอนนี้เนี่ยกำลังรอนะครับรอขบวนที่กำลังมาแห่ขึ้นทางบกอยู่นะครับตอนนี้ซึ่งก็จะมีผู้คนนะครับ ที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ศิษยานุศิษย์นะครับแล้วก็ชุมชนทางนี้นะครับแล้วก็ที่อื่นนะครับได้ร่วมขบวนการแห่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าจะมีการแห่หลวงปู่นะครับซึ่งเป็นหลวงปู่ปานนะครับ วัดบางเหี้ยนั่นเองนะครับ ใครเอ่ยกฤษณะชุ่มกระโทกนะครับโอเคสวัสดีครับกฤษณะนะโอเคนะครับตอนนี้ครูก็เลย เริ่มนะครับเริ่มไลฟ์สดรอนะครับตอนนี้อยู่ช่วงโค้งของโรงเรียนนะครับหลวงพ่อปานคลองด่านอนุสรณ์นะครับตอนนี้ก็รอขบวนอยู่นะครับ พอดีช่วงที่รอเนี่ยก็เลยขึ้นมาชาร์จแบตไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวแบตจะไม่พอ นะครับเรามาลอง ดูขบวนกันนะครับว่าขบวนแห่หลวงปู่ปานนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ วันนี้ปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยนะครับที่ผมได้มารออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขบวนแห่หลวงปู่ปานก็จะมากันแล้วนะครับกฤษณะนะครับสวัสดีกฤษณะกฤษณะนี่อยู่ที่ไหนครับตอนนี้กฤษณะเอ๋ยกฤษณะอยู่ตรงไหนแล้วครับ มาร่วมขบวนแห่ด้วยไหม มาร่วมด้วยไหมครับกฤษณะ ชุ่มกระโทกนะครับ เมื่อกี้นี้ก่อนที่ผมจะมานะครับเอามือถือมาชาร์จแบตรอขบวนการแห่ของหลวงปู่ปานนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีผู้คนมากมายเลยนะครับเอาของนะครับเตรียมของไว้สำหรับ การให้กับคนที่อยู่ในร่วมขบวน ได้รับกันนะครับเป็นการแจกทานไปด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับตรงนี้ เมื่อกี้ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่เข้ารับชมครับ200คนนะครับไม่ใช่ ครับเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ไปครับโอเคนะครับ เป็นไงสบายดีไหม สบายดีไหมครับ ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่นะครับน่าจะอีกแป๊บเดียวนะครับผมไปทำงานนะครับไปหางานทำโอเคนะครับ ขอให้ได้งานดีๆนะครับ ตอนนี้ใกล้จะเวลา 11 นาฬิกาแล้วนะครับ กำลังรอดูนะครับกระจกหลังว่าขบวนแห่มาถึงไหนแล้วนะครับตอนนี้ยังเลยนะครับ ยังไม่มานะครับยังมาไม่ถึงน่าจะอยู่แถวๆบริเวณตลาดคลองด่านอยู่นะครับน่าที่จะกำลังเริ่มเคลื่อนตัวมานะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับอีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะได้นะครับดูขบวนแห่นะครับที่ยาวมากๆเลยนะครับเป็นการแห่หลวงปู่ปานทางบกนะครับ ซึ่งทางน้ำเนี่ยก็เริ่มไปตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ออกทางเริ่มจากวัดนะครับวัดมงคลโคทาวาสหรือวัดบนนั่นเองนะครับแล้วก็ออกสู่ปากอ่าวนะครับบริเวณตำบลคลองด่านนะครับ ออกไปปากอ่าวแล้วก็ไปวนนะครับอ่าวนี้คือเป็นทะเลนะครับติดอยู่กับทะเลนั่นเองนะครับบริเวณตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็จะมีการแห่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงปลายปีนะครับ ช่วงปลายปีนะครับก็เป็นช่วงที่ เข้าใกล้เดือน12พอดีนะครับ เดือน12นะครับ ก็จะติดกับช่วงลอยกระทงด้วยนั่นเองครับตอนนี้ก็ยังมีงานประจำปีอยู่นะครับก็จะมีอยู่หลายวันหลายคืนเลยนะครับก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับหลักๆก็คือการทำบุญนะครับตักบาตรนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีร้านค้าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ใครสะดวกนะครับก็มาเที่ยวมาไหว้หลวงปู่กันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับรอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ รอเวลาอีกสักครู่นะครับ ช่องนี้นะครับยัง ไม่ได้ลงคลิปมานานมากแล้วนะครับกำลังจะหาเวลาลงคลิปอยู่นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้จัดเตรียมนะครับคลิปให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มาลงคลิปนะครับมีการมาไลฟ์สดกันอีกครั้งนะครับนานๆทีจะได้ไลฟ์สดนะครับในทาง ช่อง YouTube นะครับ ตอนนี้นะครับวันๆนะครับ ที่ได้ทำเกี่ยวกับ YouTube นะครับก็คือการตอบนะครับตอบปัญหาตอบข้อซักถามวิธีการแก้ไขปัญหานะครับที่แต่ละคนนั้นนะครับมักจะเข้ามาในส่วนของ มือถือมีปัญหา นะครับเวลามือถือมีปัญหานั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของที่เจอประจำคือการอัปเดต นะครับการอัปเดตการ โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วมีปัญหานะครับไม่สามารถโหลดได้ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับจะอัปก็ไม่ได้จะโหลดก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับปัญหานั้นคืออะไรนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับก็ตามที่ได้ลงไปในคลิปนะครับแต่ว่าหลายคนก็ยังคง มีปัญหานะครับก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับในส่วนของ ช่องทางติดต่อทาง LINE กันต่อไปเพราะว่ามันจะต้องมีการดูข้อมูลบางอย่างนะครับเพื่อที่จะสามารถช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็น การช่วยเหลือ นะครับเพื่อนๆทาง YouTube ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ทุกคนแต่ละคนนั้นเข้ามาแล้วสามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็หลายร้อยคนแล้วนะครับที่ผมได้ช่วยไปนะครับจนทำให้คลิปนี้นะครับมียอดทะลุไปอยู่ที่ 130,000 วิวเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นยอดที่สูงมากๆนะครับในการทำคลิปมาเลยนะครับเป็นคลิปแรกที่กระโดดมาถึงขนาดนี้นะครับ โอเค กฤษณะนะครับตอนนี้คุณรอเวลาอยู่นะครับรอเวลาอยู่ กำลังมองกระจกหลังอยู่ตอนนี้ก็ขบวนยังไม่มาเลยนะครับขบวนยังมาไม่ถึง น่าจะอีกประมาณสัก10นาที นะครับน่าจะมาถึงแล้วนะครับอีก10นาทีได้ วันนี้ก็ทั้งนักเรียนทั้งครูนะครับนักเรียนก็หยุดกันเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นงานประจำปีนะครับที่ จะมีสักครั้งหนึ่ง นะครับที่จะมีสักครั้งหนึ่งดังนั้นนักเรียนที่อยู่แถวนี้นะครับก็มักที่จะหยุดนะครับเพื่อ ที่จะไปร่วมขบวนแห่หลวงปู่ตรงนี้นะครับวันนี้คุณครูเองนะครับหลายๆคนก็มาช่วยกันแจกของ นะครับทำบุญตรงนี้ทำบุญทำทานตรงนี้กันนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์นะครับตรงนี้ก็มีธงหลวงปู่มาแล้วนะครับนี่หลายคนนั้น มาแล้ว รู้สึกว่าน่าจะใกล้ได้เวลาแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยว ผมขออนุญาต นะครับ ขยับกล้องนะครับขยับกล้องไปนะครับส่วนของ ถนนหลักก่อนละกันนะครับเพื่อที่จะไปดูขบวนแห่หลวงปู่กันนะครับ วันนี้ก็ไลฟ์สดช่องทางเดียวนะครับก็คือช่องทาง YouTube นะครับตรงนี้เป็นช่องทางที่ เป็นช่องทางแรกที่ผมลงคลิปนะครับต่างๆนานาแล้วก็ทำการไลฟ์สดได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวจะขอกลับกล้องให้ดูนิดนึงว่าด้านหน้าผมนั้นนะครับกลับกล้องได้ไหมนี่ดูนะ นี่เห็นไหม มีธงหลวงปู่มาแล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับมีธงสีเหลืองสีชมพูสีแดงจริงๆมีสีฟ้าด้วยประมาณสัก4สีได้อยู่นะครับตรงนี้โอเคนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับก็จะมีผู้คนสนใจมากมายนี่ครับนี่ก็เป็น องค์หลวงปู่ปานเช่นเดียวกันนะครับอ๋ออันนี้พอดีผมติดไปแล้ว นะครับที่นี่ก็เป็นหลวงปู่นะครับตรงนี้เป็นหลวงปู่ปานเหมือนกันนะครับนี่นะครับ พระครูพิพัฒน์นิโรธกิจหลวงพ่อปานคลองด่าน นะครับหรือที่เรารู้จักกันในนามของวัดบางเหี้ยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อสำรวมนะครับที่วัดที่ผมได้ไปทำการเจิมรถคันนี้มานะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ ไปกันแล้วนะครับ ใส่หมวกนิดนึงเพราะร้อนมากเลยข้างนอกนะครับ นี่นะครับ ชึบ โอเคน่าจะได้เวลาแล้วนะครับ 11 นาฬิกาแล้วนะครับเดี๋ยวขอปิดรถก่อนแล้วกัน เอ๊ะรู้สึกว่าเหมือนจะมีจักรยานอยู่นะ งั้นเดี๋ยวเอา มือจับไปจับที่จักรยานดีกว่าเนาะพอดียืมจักรยานมานะครับ ไปปิดรถก่อน ไปเราไปกันเลย แสงจ้ามากครับมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวไปรอกันเลยนะครับ เดี๋ยวหาที่จับก่อน ระหว่าง จับที่รถจะจับได้ไหม ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดรถส่ายนะครับ ถ้ารถส่าย เดี๋ยวก่อนนะ เอาแบบนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ ยืมจักรยานนะครับของคุณครูมานะครับ จะได้ไหมนะ อ่ะทดสอบดูนะครับ ทดสอบดู จะได้ไหมนะ ถ้าเรากลับกล้องนะครับกลับกล้องเป็นไง ก็จะเป็นแบบนี้ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ โอเคทดลองดู ปึ๊บ นี่เอาพักแบบนี้ไว้ก่อน ไปถามป้าก่อนซิมี น้ำอ้อยไหมป้ามีน้ำอ้อยขวดใหญ่ไหมครับ ขวดใหญ่ขวดเท่าไหร่ป้า
ขวดใหญ่ขนาดนี้ขวดน้ำ25 บาท
อ่ะขวดใหญ่เลยไม่มีป้า เลยอะ
ใหญ่เลยมี
ผมเคยซื้อไปอยู่อะขวดเท่าไหร่ป้า
มี 10 บาท
10 บาทป้าโอนได้ไหมป้า
ไม่มี
เอาเหรอ ผมไม่มีเงินสดมาเลยอะป้าทำไมดีอะ เดี๋ยวก่อนนะ
เอาไปทำอะไรขวดใหญ่
เอาไปแจกครูที่ นั่งแจกของอยู่ครับ ใช่
เดี๋ยวมาให้ก็ได้ ไปก่อน
ได้ไหม
ได้ของได้ไม่ต้องไปไหนหรอก
ได้เนาะ
เดี๋ยวคนมาจะถ่ายรูปนะ
อะไรครับป้า เดี๋ยวมาก่อนงั้นผมเอา1ขวดป้า
ฮะ
1ขวดแล้วก็น้ำแข็งพอมีไหมเอาแบบ ตักใส่แก้วไปด้วยป้าได้ไหม เอาไงดีก่อนนะ
น้ำแข็งแค่ แล้ว
เดี๋ยวใส่ถุงไปเลยก็ได้ป้าใส่ถุงเดี๋ยวค่อยแยกแก้วไปป้า
ใส่ถุงไปได้เปล่า ใส่ถุงแล้วเดี๋ยวก็ไปเอาแก้วใส่
ครับผม เดี๋ยว แวะซื้อน้ำอ้อยกับคุณป้าก่อนนะครับ เงินสดผมไม่ เดี๋ยวดูครับ
พอไหมน้ำแข็งเนี่ย
ได้ไหมป้า พอได้อีกไหม แก้ว ถ้าเอาไป2ถุงมันได้ประมาณกี่แก้วหรอป้า5-6แก้วเหรอแต่ว่าเดี๋ยวไปแบ่งกันไง
อันนี้ได้หลายแก้วทุกแก้ว10 บาทแล้วได้
ตรงนี้ป้ามีแก้วอะไรเงี้ย เดี๋ยวเอาไปด้วยเพราะว่าคุณครูไม่มีแก้วกันไงเดี๋ยวต้องไปแจก
อ๋อให้คุณครูเหรอ
ใช่ไปแจกไง เมื่อก่อนผมก็มาอุดหนุนป้านี่แหละไปประชุมบ้างอะไรบ้างแต่นานละ ไม่ค่อยได้มาเท่าไหร่ครับป้า เดี๋ยวมาเอา แก้วน้ำหน่อยนะครับ แก้วน้ำใส่น้ำอ้อยนะครับของคุณป้านะครับ
ครูกี่คนล่ะ
นะครับป้า
ครูกี่คน
ประมาณ10 คนพอป้าไม่เป็นไร ป้าคิดตังค์เลย10 คนตรงนี้มันจะพอไหม
พอมั้ง
น่าจะพออยู่นะ แบ่งๆกัน ทั้งหมดเท่าไหร่ป้า
อันนี้เอา50แล้วกัน
โอ้ขอบคุณมากเลยป้า
ช่วยทำบุญไปด้วย
ครับผม
ทุกทีเคยแจกนะปีนี้ตาไม่อยู่
ครับ อ๋อไม่
เลี้ยงกฐินที่สองวัดก็เลย
แต่ผมไม่เจอตามานานมากแล้ว
จ้า เลยเบรกก่อน
ครับ
ทำเยอะไม่ไหว
ครับ แก้วด้วยด้วย
50เอา
ทั้งหมดเท่าไหร่รวมทั้งหมดเลยป้า หมด
เขาจะ
โอเคครับ ครับป้าครับ
เอาหลอดไหมล่ะ
เอาขอหลอดด้วยครับป้า ครับ ป่ะได้แล้วครับน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย ป่ะ เดี๋ยวไปรอ นะครับขบวนแห่หลวงปู่กันครับ
ใกล้มาถึงแล้วมั้ย
ใกล้แล้วแห่หลวงปู่ปานครับไปลุย เอ๊ะ จะได้ไหมนะ หลบนิดนึง มีรถมาเปล่า ขบวนเริ่มมากันแล้ว เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับข้างหน้า มา <laughs> สักครู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับ ไปนะครับ มาครับ อันนี้ก็เป็นข้างทางนะครับ ไป ใกล้ถึงกันแล้ว มา
จองนั่งได้พี่นิว
อ่ะ
พี่นิวจองนั่งได้ครับ
ฮะ
เอาไปนั่งก่อน
มีคนดูคนเดียว <laughs> ตั้งยัง อันนี้ขบวนครูนะครับ คุณครู น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อย กินได้เลยกินได้เลย น้ำอ้อยมา แบ่งกันมี10แก้ว <laughs> น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อย ฮะ ฮะ ซื้อมาให้กินมา ซื้อมาให้กินเย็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 น น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อย
เร็วๆพี่ ยอดนะพี่ปีไปไหนอะ พี่ปีสอนสักพักหนึ่งรถขบวนผ่านมาพี่ปีบนรถ เรากลายเป็นแย่ไปเลยครับ
ช่วงรอนะครับช่วงรอขบวนแห่หลวงปู่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ มาแล้วมาแล้วยัง ให้ดูด้านนี้กันนะครับเดี๋ยว ตรงนี้เป็น บรรยากาศข้างทางนะครับช่วงรอหลวงปู่แห่มานะครับ มาแล้ว ตัวนั้นใช่ไหมเนาะ ตัวนั้นใช่ไหมนะใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับตอนนี้กินเวลาไป23นาทีแล้วนะครับตอนนี้นะครับขบวนแห่กำลังมาแล้วนะครับเดี๋ยวไว้อัด นะครับเฉพาะส่วนนะครับแล้วค่อยมาลงคลิปทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ หาทางออกไม่เจอครับมองไม่เห็นเลย อ๋อโอเคเจอละ